สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บมะพร้าวเอาไว้ให้ใช้ได้นานๆนะคะ หรือว่าการถนอมอาหารก็ได้นะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ขูดมะพร้าวกันเลยค่ะ ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะเอามะพร้าวของเราไปนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเขานิดนึงนะคะ เวลาเราไปทำขนมหรืออาหารนะคะ อายุของการใช้งานก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ จะได้ไม่บูดง่ายนะคะ พอเราเอาไปลงในซึ้งแล้วนะคะ เราก็ทำรูตรงกลางนิดนึงนะคะ เพื่อให้มะพร้าวของเราสุกทั่วถึงนะคะ เราก็ปิดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อว่าน้ำจะได้ไม่หยดเข้าไปในมะพร้าวของเราค่ะ นึ่งนานประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็พักมะพร้าวของเราให้เย็นนะคะ แล้วก็นำใส่ถุงพลาสติกเลยค่ะ ถุงพลาสติกก็จะบรรจุในการใช้ต่อครั้งนะคะ ถ้าเราใช้เยอะเราก็หยิบออกมาสองถุงค่ะ ถ้าเราใช้น้อยหรือว่าจะโรยแค่ขนมเราก็หยิบออกมาแค่ถุงเดียวนะคะ อันนี้เราก็จะพับเป็นถุงอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะนี่ค่ะ น้ำก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเป็นถุงไว้ เวลาที่เราจะใช้เราก็หยิบออกมาแค่ถุงเดียวค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่ในถุงฟรีซนะคะ เป็นถุงฟรีซ ถุงแบบซิปล็อกนะคะ เราก็ใส่ลงไปรวมกันค่ะ แล้วเราก็จะเอามะพร้าวของเรานะคะ ไปแช่ช่องแช่แข็ง หรือว่าช่องฟรีซนะคะ แล้วอายุของการใช้งานของมะพร้าวก็จะนานนะคะ อยู่ต่างแดนก็ต้องใช้อย่างนี้นะคะ เพราะว่ามะพร้าวหายากเนาะ อันนี้น้ำซื้อมาหนึ่งลูกนะคะ ประมาณหนึ่งยูโรก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทบ้านเรานะคะ ต่อลูก ก็ขูดแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ค่ะ น้ำก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ เผื่อวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ของใครหลายคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีค่ะ